ต้องเรียนถามแบบนี้ครับว่าแต่ละประเทศอาจจะมีท่าทีหมายผู้กำกับดูแลมีท่าทีต่อคริปโตไม่เหมือนกันบางประเทศออกมาเตือนบางประเทศอาจจะมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับมองว่าทางด้านบ้านเรากันเองนะครับเรามองสมดุลจุดดุลยภาพตรงนี้เนี่ยจากมุมมองของกลตมองจุดนี้อย่างไรและจะเดินหน้าต่อไปยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตเรียนเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะว่าถ้าถ้าเราย้อนเวลาไปในการจัดตั้งสำนักงานกลตเนี่ยเรามีหน้าที่อยู่สองอย่างควบคู่กันไป
อืม
คือพัฒนาตลาดทุนไทยให้มีประสิทธิภาพให้สามารถแข่งขันได้แล้วก็ตอบรับกับกระแสการเปลี่ยนแปลงนะคะขณะเดียวกันเนี่ยหน้าที่หนึ่งที่เขียนไว้ชัดเลยนะคะคือเรื่องของการที่ต้องให้ความคุ้มครองผู้ลงทุน
ค่ะ อืม
ในหมวกด้านนี้จะบอกเป็นสองฝั่งคือฝั่งที่การให้ความรู้ผู้ลงทุน
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการที่ออกมาให้ประเด็นข้อคิดแล้วก็รับเรื่องราวร้องเรียนประมาณแบบส่วนนี้นะคะก็เป็นสองหน้าที่แล้วก็อย่างนี้จริงๆนะคะว่าพอปีหกหนึ่งก่อนที่ดิฉันมารับตำแหน่งหน้าที่ที่นี่นะคะสำนักงานกลตเนี่ยก็ก็เข้าใจว่าเป็นร่วมร่างพรกการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ
ค่ะ
อืม
เป็นกฎหมายใหม่มารองรับคำว่าสินทรัพย์ดิจิทัลให้ครอบคลุมถึงคริปโตให้ครอบคลุมถึงตัว security token ให้ครอบคลุมถึงตัว I เอ่อ initial coin offering ประมาณนี้นะคะแล้วก็ในพรกฉบับนั้นก็กำหนดให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการกลต
ค่ะ
นะคะไม่ได้เป็นสำนักงานนะคะเป็นคณะกรรมการ
อืม
ทีนี้เอ่อต้องเรียนอย่างนี้ค่ะลองลองไปหันดูตอนนี้มารับตำแหน่งหน้าที่ปีพฤษภาคมหกสองก็หารือกับเพื่อนๆตัว security regulator นะคะทั้งใน region นี้แล้วก็ในต่างประเทศพบอย่างนี้ค่ะพบอย่างนี้ว่า security regulator เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดูกำกับดูแลเอ่อคริปโตนะคะคริปโตเคอเรนซีแต่เขากำกับดูแลตัวเอ่อ
อืม
token security หรือ security token เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เอ่อเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะคะเพราะงั้นเวลาดิฉันแลกเปลี่ยนคือดิฉันเคยทำงานที่กลตมาก่อนดิฉันก็มีเพื่อนฝูงอยู่ในวงการนะฮะดิฉันก็ถามเขาไปเขาบอกในต่างประเทศของเขาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
payment เนี่ยก็หนีไม่พ้นละค่ะก็เป็นเรื่องของธนาคารกลางนะคะเมื่อกี้ดิฉันได้ยินคุณวิทย์พูดเนี่ยว่าผู้ว่าธนาคารกลางหลายประเทศก็ออกเข้ามานะคะและอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของเป็นเอ่อ
ค่ะ
anti money laundering อะค่ะ
อืม
ก็ก็เป็นอย่างนี้แต่วันนี้เอ่อของกลตเนี่ยพรกฉบับนี้ให้อำนาจกรรมการกลตมานะคะเพราะงั้น
ค่ะค่ะ
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บแล้วเนี่ยก็กลับไปหาหน้าที่ fundamental สองด้านละค่ะทั้งพัฒนา
ค่ะ
แล้วก็ทั้งคุ้มครอง
อืม
ในแง่พัฒนาเนี่ยเราก็ออก license ให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยนะคะฉันเป็นคน
ค่ะ
advocate นะคะฉันเป็นคน advocate ให้ผู้ประกอบการไทยนี่แหละเพราะฉันเชื่อมั่นในความเก่งของคนไทยเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ที่ตั้งบริษัทมายื่นขอ license นะคะ
ค่ะ
ก่อนที่ฉันมาเนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่รายพอที่ฉันมาฉันก็ตั้งคลินิกให้คำแนะนำก็มีคนยื่นประกอบธุรกิจ
อืม
digital asset หลายเจ้านะคะรวมทั้งฉันก็มาริเริ่มออก
ค่ะ
license ใหม่คือเป็น ไอ เอ กับเป็นในส่วนของเอ่อเป็นเอ่อ private fund ในส่วนนี้นะคะก็ก็อย่าเป็นประเด็นเป็นประเด็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของการคุ้มครองเอ่อก็จะเห็นว่าตอนต้นปีนะคะเนื่องจากว่าทุกคนปฏิเสธไม่ได้ละว่าคริปโตเนี่ยบางบางส่วนโดยเฉพาะบิตคอยน์เนี่ยราคาผันผวนค่อนข้างจะเรียกว่าเอ่อมากนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เอ่อดิฉันก็กับทีมงานก็ออกตามหน้าที่ของการให้ literacy ให้ความรู้ละค่ะก็ออกเป็นข้อข้อข้อแนะนำหกข้อประมาณนี้นะคะดิฉันหยุดอยู่ตรงนี้ไปก่อนเผื่อเผื่อคุณเฟิร์นกับคุณที่มีคำถามนะคะ
ค่ะ อะฮะ ได้เลย ค่ะ ก็เลยถามต่อเรื่องการคุ้มครองเนี่ยแหละค่ะว่ามีการกำหนดคุณสมบัติผู้ลงทุน
อืม
ซึ่งประเด็นนี้ต้องยอมรับว่าได้รับ feedback ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะต้องมีรายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านนะคะ มีสินทรัพย์ลงทุนมากกว่า
อืม
ห้า ล้าน หรือไม่ก็จะต้องมีในแง่ของสินทรัพย์สุทธิเกิน สิบ ล้านแบบนี้เป็นต้นนะคะ เกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นต้องกำหนดเกณฑ์คืออะไรคะ เผื่อนักลงทุนที่ตั้งคำถามตัวใหญ่ๆเนี่ยจะได้รับฟังจากกลต.โดยตรงเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็ขอบคุณรายการนี้นะคะ ค่ะขอบคุณรายการเอ่อรายการคุณคุณคุณเอ่อเฟิร์นคุณวิทย์ค่ะ
ยินดีค่ะ
MorningWealth นะฮะ
ก็ครบครบหนึ่งครบหนึ่งเดือนพอดีแล้วนะคะดิฉันบอกตรงๆว่าเอ่อเอ่อพวกเราเองก็ได้รับ
ค่ะ อืม
mandate จากคณะกรรมการกลต.มาในหมวกของหน้าที่ในการคุ้มครองผู้ลงทุนนะคะว่าออก hearing เพราะเราต้องการมีส่วนร่วมเรายินดีมากนะคะความเห็นทุกรูปทุกประเภทเนี่ยก็ถือว่าเป็นความร่วมมือเราเราเราบอกว่าทุกความเห็นคือความร่วมมือก็กลับมาถึง
อืม
fundamental ของหน้าที่การคุ้มครองผู้ลงทุนที่บวกการให้ความรู้แล้วก็ข้อข้อแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆนี่แหละค่ะประเด็นต้องเรียนว่าเป็นการ hearing นะคะโดยปกติแล้วหน้าที่ของการดูการให้ความคุ้มครองในในในส่วนของหลักทรัพย์ที่เราทำกันมาตั้งแต่ปีสามห้าเราจะดูด้วยกันสองมิติค่ะมิติเรื่องของความรู้ความเข้าใจ
ค่ะ
อืม
นะคะของผู้ลงทุนแล้วมิติที่สองคือ affordability affordability to to loss นะคะในเรื่องของการยอมรับความเสี่ยงได้เป็น
อืม
ค่ะ
สองมิตินี้มาตลอดไม่ว่าจะเป็นหลักทรัพย์ประเภทไหนที่เราที่เราออกกติกาออกกฎเกณฑ์มาก่อนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็หยิบหยิบเอ่อ
อืม
fundamental สอง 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 dimension นี้แหละค่ะขึ้นมาขึ้นมาทำเอ่อ hearing นะคะแล้วก็โยนตุ๊กตานะคะตั้งเป็นตุ๊กตาสอบถามเอ่อ ข้อแนะนำข้อคิดเห็นกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะแต่ว่า bottom line คือต้องเรียนนะคะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาเป็นการจำกัดสิทธิ์เลยนะคะแล้วก็ขั้นตอนนี้เป็นเพียงของการ
ค่ะ
hearing ค่ะ
แค่รับฟังความคิดเห็นเท่านั้นนะคะ
ครับท่านเรื่องว่าดีครับพอพอออกมาเป็น hearing เรียบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตาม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 กระบวนการที่ที่ต้องดำเนินการคือการมีส่วนร่วมนะคะและสังเกตนะคะการ
อือฮึ
hearing ของสำนักงานกลตในยุคที่ฉันมาเนี่ยดิฉันไม่ได้เอาไปแปะในในเว็บไซต์อย่างเดียวนะคะดิฉันจัดในเข้าในในในรายการที่จะเป็น face to face
อืม
จากรายการที่เป็นอย่างรับ ของที่คุณเฟิร์นคุณวิเชิญแล้วก็เมื่อวานเองก็จัดเสวนานะคะเสวนาเชิญวิทยากรผู้รู้มาดิฉันต้องการมีความโปร่งใสและก็ต้องการให้ hearing นี้ออกไปทุกกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าความเห็นจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยพวกดิฉันเองและดิฉันเองน้อมรับค่ะ
ค่ะ อา
ครับท่านเรื่องว่าดีครับพอทำ hearing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเป็นวันเสาร์นี้กระบวนการต่อไปเป็นอย่างไรกว่าที่จะออกมาเป็นข้อกำหนดหรือว่าข้อควรปฏิบัติหรือหลักการในการที่คนที่อยู่ในตลาดจะต้องปฏิบัติตามนะฮะ
ค่ะก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะดิฉันเองส่วนตัวตอบไม่ได้เนื่องจากอำนาจเนี่ยคือคณะกรรมการกลตทั้งคณะสิบเอ็ดท่านนะ
อืม
อืม
คะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปิดรับจนถึงเที่ยงคืนนะคะเราเข้าใจว่าธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะคะเขาเขาจะทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยดิฉันให้น้องๆและตัวดิฉันเองเนี่ยอยู่รอจนถึงเที่ยงคืนนะคะไม่ใช่ห้าโมงครึ่งหรือสี่โมงครึ่งในเวลาปกตินะคะหลังจากนั้นเองในวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะรวบรวมข้อมูลต่างๆและเราก็พร้อมเสนอคณะกรรมการกลตในการประชุมนัดถัดไปค่ะเราก็เอาแฟกต์ที่รวบรวมมาซึ่งณวันนี้เองเมื่อวานนี้ฉันออกรายการก็บอกแล้วว่าว่าได้รับความร่วมมืออย่างดีมากนะคะได้รับเอ่อเอ่อความเห็นประมาณเจ็ดพันกว่าความเห็นแล้วประมาณนี้นะคะดิฉันก็คงจะรวบรวมเอ่อเอ่อแฟกต์เหล่านี้แล้วค่ะไปกราบเรียนท่านกรรมการกลตแต่ละท่านแล้วก็ให้ท่านเห็นนะคะว่าแต่ละความเห็นมีอย่างไรมี
ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ ค่ะ
concern อย่างไรและมีข้อเสนอแนะอย่างไรอย่างเมื่อวานเวทีที่ฉันฟัง
อืม
วิทยากรนะคะคนรุ่นใหม่อ่ะเขาเน้นคำหนึ่งซึ่งดิฉันดีใจมากเลยแล้วก็เป็นหน้าที่
ค่ะ
fundamental ที่ฉันบอกแล้วในงานการคุ้มครองคือเขาเน้นเรื่องการให้กลตนี่แหละทำหน้าที่การส่งเสริมให้ความรู้มากยิ่งยิ่ง
อืม
ค่ะค่ะ
ยิ่ง ขึ้นนะคะเป็นเป็น endless นะคะเป็นการไม่รู้จบคือให้ความรู้ไปเรื่อยๆดิฉันก็เรียนท่านวิทยากรสี่ท่านนั้นว่างานให้ความรู้เนี่ยเป็นงานของฝ่ายบริหารหรือสำนักงานดำเนินการได้อยู่แล้วแล้วก็ดำเนิน
ค่ะ
ครับ
การมามาตั้งแต่ก่อนออก hearing ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ส่วนว่า
ค่ะ ท่านเลขาคะถามเพิ่มได้ไหมคะว่าปกติไทม์ไลน์หลัง
เชิญค่ะ
hearing แม้ว่าเราจะยังไม่ทราบระบุชัดได้ชัดเจน แต่ว่า
อ่า
hearing ครั้งที่ผ่านมาในอดีตนะคะว่าหลังจาก hearing แล้วเนี่ยใช้เวลาในการพูดคุยในบอร์ดนะคะแล้วก็ออกมาเป็นกฎหมายค่าเฉลี่ยของไทม์ไลน์ประมาณกี่เดือน
อืม
เช่น หนึ่ง เดือน สอง เดือนหกเดือน
อืมอืมอืม
แล้วก็ออกปุ๊บเนี่ยกฎหมายไม่มีผลย้อนหลัง แปลว่าณ day one ที่ออกจะ effective ทันที แล้วก็มีผลเลยหรือเปล่า หรือว่าหลังจากนั้นกระบวนการเป็นยังไง
อืม
พอพูดถึงค่าเฉลี่ยในอดีตที่ผ่านมาให้นักลงทุนได้เตรียมตัวกันได้ไหมคะ
ดิฉัน ดิฉันอย่างนี้ได้ไหมคะดิฉัน ลงไปลึกเกินกว่าพฤษภาคมหกสองที่ฉันมารับหน้าที่ไม่ได้
ค่ะ
แต่ดิฉันมารับหน้าที่พฤษภาคมหกสองดิฉันก็พยายามให้ทีมงานทำงานในเชิงมิติของการเชิงรุกรวดเร็วรอบคอบแล้วก็ร่วมมือนะคะ
อืม
อ่าฮะ
ดิฉันมีสี่สี่รอเรือนี่ของฉันมาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลองดูนะคะว่าการประชุมเนี่ยของคณะกรรมการกลต.เนี่ยครั้งถัดไปจะเกิดขึ้นเร็วเมื่อไหร่ทีมงานดิฉันในฝ่ายบริหารสัญญาเลยค่ะว่าจะนำเข้าสู่คณะกรรมการกลต.ในการประชุมครั้งถัดไปค่ะ
ค่ะ อ่า
อืม
โอเคได้เลยค่ะ
ครั้งถัดไปนะ
คือครั้งถัดไปคือวันไหนคะ
อ่ะ อืม
ก็โดยหลักแล้วเนี่ยถ้าปิดเรื่องมีนาคมได้การประชุมกลต.จะมีทุกเดือนคือเดือนเมษาละค่ะ
โอเค
โอเคครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมาก
นะคะ
ขอบคุณมาก
นะคะ
ก็ดิฉัน
ครับขอบคุณมาก
คุณคุณรื่นวดี
นะคะ
ครับท่านรื่นวดีครับ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นนะคะก็ขออนุญาตขอบคุณคุณเฟิร์นคุณวิทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้โอกาสนะคะ
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับท่านครับ